เอาพี่น้องเบิ่งสิพามาเบิ่งอันนี้เด้อมื้อนี้ อัน กุดกง น้ำกุดกงพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น พุ้น น้ำกุดกงเบิ่ง น้ำหลาย หันบ่หลายทอสุปีดอกปีนี้ ปีนี้ไคอยู่ บ่หลายทอสุปี สุปีนั่นหลายกว่านี้ พุ้น กุดกง น้ำ หม่องหาอยากหากิน ใส่มอง ใส่เบ็ดพายเรือ จักหน่อยเขาเจ้าก็พายเรือมาแถวนี่ล่ะ เขาเจ้ามาใส่มอง นี่ทางพี้ก็เป็นป่ากล้วย เขาเจ้าปลูกใส่นำอัน นำฝั่งกุด หัวไฮ่ปลายนาเขาเจ้าปลูกนำมัน นำฝั่งน้ำ ฝั่งสาหลวงนี่ นี่ เขาเจ้าก็ปลูกไป ที่เขาเจ้าก็พวมอัน พวมงาม ปีนี้น้ำบ่ท่วม ซุปีน้ำท่วมเบิดเด้นี่ ซุปีน้ำท่วมเบิด น้ำมนต์ น้ำหนทาง น้ำท่วมเบิดซุปีนี่ ปีนี้น้ำบ่ท่วม พุ้นกองทรายโจโก้อยู่ไกลๆ พุ้น อ้อยอยู่หม่องนี้มันอ้อยอยู่หม่องนี้ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง พุ้นนะ เป็นตาอัน อันนี้ อัน พุ้นดอกบัว หนองดอกบัวงามงาม เบิ่งพี่น้องพุ้นนะ เขาเจ้าปลูกกล้วยพวมสีงามพุ้น ปลูกกล้วยนำข้างฝั่งกุด นำข้างฝั่งกุดพุ้นนะ แต่อัน มันหิงบ่อันนั้นดอก มันหิงบ่อัน มันหิงบ่อัน บ่ต้นใหญ่ หิงมันอัน หิงแห่หลาย พุ้น ดอกบัวเห็นพุ้นแม่น้ำ น้ำกุด น้ำกุดกง พุ้น ดอกบัวงาม งามอยู่เด้เนาะ งามงามพุ้นนะ งามคักพี่น้อง มาเบิ่ง ข่อยพามาเบิ่ง เขาเจ้าบ่มีเวียกเนาะ อันพ่อแม่พี่น้องว่าเนาะ อันข่อยก็มีเวียกอยู่ ข่อยก็อยากได้อัน สร้างรายได้นั่นล่ะ ข่อยก็เลยอยากพาหมู่เจ้าพี่น้องมาเบิ่ง ข่อยก็มีเวียกอยู่เด้เนาะ แนวนี้ก็ได้ ข่อยมาพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง พุ้นน่ะดอกบัวงามงาม สีชมพูเนาะ ข่อยก็มีเวียกอยู่ ข่อยก็คันสิว่าเจ้าคือบ่มีเวียกเนาะยาย อันนี้ ข่อยมีเวียกอยู่ ข่อยก็อยากมาเบิ่ง ข่อยก็พาพี่น้องมาเบิ่งคือกัน หญ้าก็งาม หญ้าก็บ่อึดบ่อยาก พุ้นน่ะหญ้า อยู่ไสก็บ่อึดหญ้า เบิ่งแหน่ หญ้าบ่อึดบ่อยาก อยู่ไสก็บ่อึด บ่อึดหญ้า งัวควายก็สนุกอ้วนสนุก กินบ่อึดบ่อยาก หญ้าเต็มอยู่ ดอกไม้ก็งาม ข่อยละงามพุ้นน่ะ ดอกบัวพุ้นน่ะ ดอกบัว เบิ่งแหน่ ข่อยละงาม หญ้าก็บ่อึดบ่อยากเต็มอยู่พุ้นน่ะ ตาออนซอนนะพี่น้อง ปีนี้น้ำบ่ท่วม ซุปีแถวนี้น้ำท่วมเบิดเด้นี่ นี่ย่างบ่ได้เด้นี่ พายเฮือเด้นี่ เทิงหนทางนี่ เทิงหนทางนี่พายเรือเด้นี่ พายเรือไปเลยเด้นี่ ซุปี ยามนี่ล่ะ เดือนนี้ เวลานี่ล่ะ นี่สิพายเรือไปเลยแถวนี้ ปีนี้น้ำบ่ทันมา ก็บ่ทันดีใจดอกพี่น้อง บ่ทันได้ออกพรรษา คันออกพรรษา จั่งสิว่าบ่ทันท่วม เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ว่าบ่ทันท่วม มันมาบ่ทันฮอดก็บ่จักน้ำ มันท่วมเบิดนี่แถวนี่ ท่วมฮอด นี่ท่วมฮอดเกียหลังหนทางนี่เลยล่ะนี่ นี่เกียเลยหลังหนทาง รถแล่นบ่ได้ น้ำมาขึ้นมานี่เลยหลังหนทาง บ่ได้ขี่รถดอก มีตั้งแต่ย่างเอากับพายเฮือหนทางนี่ นี่ แม่นเบิดอันนี้ นี่น้ำท่วมเบิดอันนี้ ปีนี้มาบ่ทันมีน้ำ หังบ่ทันได้ดีใจดอก ว่ามันบ่ท่วม มื้อปีนี้บ่แม่น ออกพรรษาจั่งสิว่าน้ำบ่ท่วม ลางเทื่อมันก็มาออกพรรษาพุ้นน้ำนั่น นี่ มาเบิดนี่ ท่วมขาวฟ้าแบบนี้เลย แถวนี้ แถวนี้ แม่นเบิด ท่วมเบิดแถวนี้ ขาวแบบนี้เบิดเลยแถวนี้ พายเฮือ พายเฮืออย่างเดียว รถลาลงมาบ่ได้เลย พายแต่เฮือลงมา พายเรือลงมาเลยแถวนี้ คันน้ำท่วมเสีย พาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ดอก นี่สิพายเรือพาพี่น้องมาเบิ่งแถวนี้ มาเบิ่งแถวนี้ สิพามาอยู่เห็นน้ำ คันน้ำมาปีนี้ น้ำนั่นมันมาซุปี แต่ว่าปีนี้มาบ่ทันฮอด หรือสิบ่ฮอดแน่ก็ไค ข่อยว่า ดีใจอยู่ ข่อยว่าอย่ามาเด้อ ข่อยว่า ให้ข่อยได้เกี่ยวแหน่จักเทื่อแหน่ นาท่ามนี่ เขาเจ้าเอิ้นนาท่าม เขาเจ้าเอิ้นนาท่ามหม่องนี้ บาดนี้น้ำท่วม น้ำท่วมเบิดนี่ นี่ คันยามน้ำซุปีนั่นมันมาท่วมเบิดนี่ นี่ ท่วมไป รถแล่นบ่ได้ดอกนี่ มีแต่พายเฮือกับย่าง หลังหนทางนี่กะสิเพียงกกขา เพียงหัวเข่าล่ะนี่ หนทางหมู่ข่อยย่างอยู่เดี๋ยวนี้นะ คันน้ำมาน่ะ แต่ว่าม่อนเขาม่อนหมู่นั่นนั่น ขาวฟ้าเบิดนั่น มีแต่พายเฮือเบิด เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็เอาไปตามนั่นตั๊ว ข่อยลงมา อันนั้น มื้อนี้ข่อยลงมาเบิ่งนาเบิ่งข้าวคือกันนั่นแหละ ข่อยสิไปอันซี้บอกเบิ่งข้าวข่อยอยู่ ข่อยบ่ได้ไปซี้ให้เบิ่งข้าวข่อย ข่อยพามาเบิ่งน้ำ ข่อยพามาเบิ่งน้ำกุดซะก่อนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งข้าวข่อย บาดนี้ข้าวข่อยอยู่พู้นล่ะ เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่ง